ตอนนี้นะผมอยู่ที่บูธของ Toyota นะครับ ภายใต้งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่จัดขึ้นในอาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะฮะเดี๋ยวรายละเอียดของตัวบูธของ Toyota จะมีอะไรบ้างน่าสนใจมากๆครับ มีให้ชมเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวไปดูเลยครับว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ พูดเลยนะครับว่านี่คือรถที่เด่นที่สุดภายในงาน Motor Expo ที่อยู่ในบูธของ Toyota นะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปแบบสดๆ ร้อนๆ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเลยครับ นั่นก็คือตัว Toyota Hilux Champ นั่นเองครับ เป็นตัวต่อยอดมาจากตัวต้นแบบ IMV ศูนย์ นะครับ คันนั้นเนี่ยก็จะเป็นรถที่ตั้งใจทำมาเป็นแบบอเนกประสงค์เพื่อให้คนเอาไปทำการดัดแปลงได้ง่ายขึ้นครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับ เป็นการนำเอาตัวท็อปสุดนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล ออโต้นะครับ Short Wheelbase นะครับ ตัว Attractive Package ครับก็คือจะแต่งมาเบื้องต้นแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่อยู่บน Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรครับ ตัวนี้จะเอามาแต่งนะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ base นะครับ เป็นชุดที่เอามาตกแต่งในลักษณะแบบขนของไปลุยไปเหมือนกับใช้ส่วนตัวได้ครับ นี่เหมือนกับนี่เห็นไหมเป็นโค้ชสอนฟุตบอลงี้นะครับ ขนของไปได้ แล้วก็หรือจะเอาไปขนพวก wakeboard อะไรพวกนี้ก็ทำได้นะ เอาไปลุยได้เลยนะครับ มันขนของได้เต็มที่เลยนะครับ รองรับพวกนี้ได้แต่งสวยๆแบบนี้ได้ แต่ต้องบอกอีกทีว่าอันนี้คือชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวผมจะรวบรวมให้อีกทีครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะ ก็เบื้องต้นนะครับคันนี้ก็ราคาตัวท็อปแล้วนะ ตัวท็อปที่เป็นพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะตัวนี้ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ พวก liner นะครับ พวกแม็กซ์เนี่ยเดี๋ยวไปดูพื้นฐานอีกทีนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะอ่ะเราดูคร่าวๆครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวครับที่เขาเอามาแต่งนะ แต่อันนี้เท่มาก ผมมาชอบเขาจะใช้ตัว base ที่เป็นราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่ไม่ใช่ราคาตัวรถคันนี้ครับ ราคานี้เป็นราคารุ่นพื้นฐานครับ เพราะว่าเขาเอาตัวที่เป็นดีเซล manual นะครับ ตัวที่เป็น ซี แอนด์ ซี นี่หมายถึงตัวไม่มีตัวกระบะนะครับ แล้วก็ long wheelbase นะครับ ก็คือฐานล้อยาวนั่นเองครับ มาแต่งเป็นแบบ motorhome ครับ ต้นทุนรถนะครับประมาณ ห้าแสน นะเราว่าตัวแต่งเนี่ยเอาคร่าวๆนะครับ ประมาณ หนึ่ง ล้านนิดๆนะครับหนึ่งล้านนิดหนึ่งล้านเท่าไหร่เนี่ยต้องมาเช็คราคาอีกทีครับ ซึ่งเป็น motorhome ที่แบบสุดยอดนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีเห็นไหมข้างๆเขาจะมี sink ออกมา แล้วก็ต่อน้ำล้างจานได้ทำกับข้าวได้ ตรงนี้ใช้แก๊สนะอาจจะเป็นแก๊สกระป๋องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะนี่แบบนี้เลยนะครับ หั่นพงหั่นผักอะไรวางตรงนี้ได้เลยนะครับ มีช่องเก็บของนะครับเยอะแยะนะครับ มีหลังคานะครับ ตรงนี้ยืดเก็บเข้าไป ตัวนี้หดเก็บเข้าไปนะครับ ไปติดกับตัวรถได้ มีบันไดด้านข้างนะครับ ที่สามารถจะพับเก็บเข้าไปข้างในได้นะครับ ประตูมีถังขยะอย่างนี้นะฮะมีมือเปิดอะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ มีปลั๊กไฟด้วยนะครับเห็นไหม อ่าแล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นช่องที่เติมน้ำนะครับ จะมีท่อนะครับที่สามารถเข้าไปเติมน้ำได้ ข้างหลังนะครับ นี่เห็นไหมจะมีไฟนะครับ มีช่องเก็บของ rack สำหรับแขวนจักรยานได้ ใส่ล้ออะไหล่นะครับ มีบันไดนะครับพวกนี้เยอะมากเลยครับ ตรงนี้เป็นช่องเก็บปฏิกูลนะ เป็นช่องตัวเก็บแบตเตอรี่สำรองนะครับ แล้วก็ดูข้างในผมยืดยืดกล้องขึ้นไปดูนะ เห็นไหมนี่นะ มีทั้งห้องนอนนะ นี่ มีทั้งโซฟานะฮะ แล้วก็มีทีวีให้ด้วย มีแอร์อยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ และที่สำคัญนะฮะ มันจะมีห้องน้ำด้วย นี่เห็นไหมครบครันนะฮะ นี่คุณลงทุนครับ ผมว่าคันนี้นะคร่าวๆนะครับ น่าจะไม่เกิน สองล้านบาท แต่คุณได้มอเตอร์โฮมไป หนึ่ง คันนะ ราคานี้ต้องเช็คอีกทีนะครับ พื้นฐานรถตัวเครื่องยนต์นะครับ ใช้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เพราะว่า Long Wheelbase จะมีเครื่องยนต์เดียวครับ นั่นคือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะฮะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรนะ นี่ไปแคมปิ้งสบายๆเลย ขยับมาด้านข้างนะครับ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จะเป็น Revo นะครับ มาแต่งนะฮะ ตัวนี้อ่ะไปดูคร่าวๆแล้วกันครับว่าเป็นยังไงนะ เขาจะเอาตัว Z Edition ครับมาแต่งครับ เป็น Revo D นะ ก็จะมีพวกชุด Kevlar อะไรตรงนี้นะครับอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวชุดแต่งนู่นนี่นั่นมากมาย นี่คือตัวพื้นฐานนะ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทครับ ตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เหมือนคันนู้นเลย แล้วก็จะแต่งนู่นนี่นั่น จอดอยู่ให้ชมนะครับ ภายในบูธของ Toyota ปีนี้ครับ อ่ะขยับมา ไอตัวเมื่อกี้ที่เป็น Hilux Champ ครับ เขาจะเอามาแต่งเป็นซิ่งแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ใช้พื้นฐานตัว Attractive นะครับ มาแต่งเพิ่มนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท คือตัวท็อปที่เป็น Short Wheelbase นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซล เกียร์ออโต้นะครับ มาแต่งเพิ่มนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดครับ ไปดูในคลิปหลักอีกทีนะครับ ที่ผมทำการรีวิวไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอาจจะออกช้ากว่าตัวคลิปนี้นะฮะดูกันไปก่อนครับ รายละเอียดนั้นค่อยว่ากันอีกทีครับ คันนี้ครับเป็นอีกคันครับที่ใช้ตัวที่เป็น Short Wheelbase มาทำการแต่งนะครับ ให้มาเป็นรถแคมปิ้งครับ ใช้พื้นฐานตัวท็อปอีกแล้วนะครับ ตัว Attractive นะครับ ตัว Attractive Package นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรครับ มาแต่งเป็นแบบแคมปิ้งนะ ผมต้องบอกว่าเป็นแคมปิ้งนะ ตัวฝาเนี่ยสามารถเปิดออกมาได้นะ เดี๋ยวไปดูในคลิปหลักของวิธีนะครับว่ามันเปิดดูออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเปิดมานะครับแล้วจะมีช่องเก็บของดึงออกมาเป็น shelf ตัวล้างจานได้ มีเตาแก๊สนะครับ มีอะไรพวกนี้มีช่องเก็บของ ข้างบนมีถังน้ำเนี่ยเห็นไหมเอาไว้เก็บน้ำนะเอาไว้ล้างจานได้ บนสุดนี่เป็นเต็นท์นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นเต็นท์นะ เต็นท์ที่สามารถกางออกมาแล้วไปนอนบนนั้นได้เลยนะฮะ แล้วก็ในตัวรถจริงๆเนี่ยถ้าทำดีๆนะครับเพราะว่าเขาออกแบบให้ทุกอย่างมันเรียบนะครับ และสามารถปูแล้วก็นอนในรถในนี้ได้ด้วยนะครับแม็กซ์เปลี่ยนใหม่ครับปกติแล้วถ้าเป็นรุ่นปกติเนี่ยรุ่นที่เป็นพื้นฐานเขาจะใช้เป็นตัว กระทะนะครับเป็นล้อกระทะมาแล้วก็แต่ว่าชุดนี้ครับทั้งหมดเนี่ยไอตัวที่เป็นไม่นับตัวที่เป็นกันชนเหล็กตรงนี้ครับกับสปอตไลท์อันนี้ครับอันนี้คือชุดที่เขาให้มาเลยนะเป็นจากรุ่นพื้นฐานอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าตัวพื้นฐานรถเนี่ยห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทแต่ชุดแต่งนะครับที่ออกแบบโดย ที เจ เอ็ม นะครับอันนี้ต้องเช็คราคาอีกทีครับว่าเขาคิดเท่าไหร่นะครับเราไปดูอีกทีครับตัวรถอ่ะไม่ใช่ราคานี้นะมันห้าเจ็ดเจ็ดนะอุปกรณ์ทุกอย่างเพิ่มอีกนะครับก็น่าจะหลายแสนอยู่นะครับลองไปเช็คดูครับว่าราคามันคือเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆของตัวที่เอาตัว Toyota Hilux Champ นะครับซึ่งเป็นตัวต่อยอดที่จะมาทำเป็นรถเรียกว่ารถทำมาหากินสำหรับคนไทยอีกหนึ่งรุ่นนะแต่ภายในบูธของตัว Toyota ครับยังไม่มีแค่นั้นครับยังมีมาจอดอีกเพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ครับ Toyota Innova Zenix นะฮะตัว Innova Zenix คันนี้นะครับ จะเป็นรถสไตล์เจ็ดที่นั่งกว้างขวางนะครับจะเจ็ดหรือหกก็แล้วแต่อ่ะแล้วกันนะฮะหกก็ได้นะครับถือว่าหกแล้วกันนะถือว่าหกที่นั่งแล้วกันนะเพราะว่าข้างหลังนั่งได้สองนะครับตรงนี้อีกสองนะครับแล้วก็ ตรงนี้อีกสองนะฮะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะเครื่องยนต์หลักเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับราคาตัวท็อปนะฮะหนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะ นี่เป็นตัวรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นนะครับที่มีความหรูหรานะครับแล้วก็ให้อัตราประหยัดที่เยอะมากนะครับหลังจากที่มีการ test กันไปแล้วเนี่ย ผมชอบมากนะครับพูดตรงเลยว่าชอบมากเพราะว่าการขับเนี่ยดีมากนะครับใช้ตัวที่เป็นโครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะทำให้ตัวรถเนี่ยขับดีขึ้นเยอะนะถ้าเทียบกับตัว Innova ตัวเก่านี่แบบโหลิบลับเลยนะฮะมีหลังคานะครับที่เป็น Panoramic Sunroof นะครับมีไฟ Ambient Light นะครับแล้วก็มีแอร์ข้างบนด้วยเห็นไหมคือเย็นทั่วถึงแน่นอนครับเกียร์ออโต้นะครับสบายๆในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับนี่ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยจริงๆนะฮะหรือขยับมาครับเป็นตัวรุ่นนะครับ ยังอยู่นะครับก็คือตัว Toyota Camry นั่นเองครับอันนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะครับนี่จะเป็นตัวสีฟ้าฟ้าแบบนี้นะนี่ราคาตัวท็อปนะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าพัน บาทนะครับยังไม่เปลี่ยนโฉมนะยังใช้โฉมเดิมอยู่นะถึงแม้ว่าคู่แข่งจะเปลี่ยนโฉมไปแล้วนะครับแต่ว่าตัว Toyota Camry ครับก็ยังอยู่ครับและที่จะบอกก็คือข้อเสนอเยอะมากนะครับนี่ครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ครับออกรถง่ายช่วยผ่อนสิบเดือนนะฮะแล้วก็มีแถมฟรีประกันภัยจาก Toyota Care พี เอช วาย ดี อีกนะครับอีกหนึ่งปีนะครับนี่โหแถมเยอะมากนะครับส่วนรถนี่ลองถามดูเลยนะผมบอกเลยว่าน่าจะมีนะครับส่วนลดเงินสดเลยนะน่าจะมีลองมาถามดูนะครับขยับมาด้านข้างครับอีกหนึ่งรุ่นครับที่เป็นรถซีดานยอดนิยม Altis นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว จี อาร์ Sport นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะ วี Max แบบนี้นะโอ้โหไม่ได้ขับนานเลยนะคิดถึงเหมือนกันนะครับภายในก็ยังหรูหรานะครับตามสไตล์ของตัว จี อาร์ Sport นะครับพวกตัดขอบสีแดงอะไรพวกนี้นะฮะมีตา จี อาร์ อะไรตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นมากมายนะฮะพวกนี้เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ นี่ นะ เห็นไหมเห็นไหม คิดถึงจังเลยฮะ ตัวนี้เราไม่ได้ขับกันมานานแล้วนะครับ อ่า รวมถึงคันนี้ด้วยครับ Toyota Corolla Cross นะครับ รถ เอส ยู วี ยอดนิยมสำหรับคนไทยนะครับ วิ่งตามถนนมากมายจริงๆนะครับ แหม มีอยู่ช่วงหนึ่งนี่ออกกันแบบเห็นกันทุกๆวินาทีเลยยังว่าได้นะครับ เห็นกันอยู่ตลอดเวลานะครับ แน่นอนว่าตัวเครื่องยนต์หลักครับ ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด เช่นเดียวกับที่ติดตั้งอยู่บน Toyota Altis นั่นเองนะครับ ราคาคันนี้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น จี อาร์ Sport ด้วยครับ มีชุดตกแต่งมากมายครับ มีปรับเปลี่ยนพวงมาลัยให้มีความหนืดมากขึ้นนะครับ มีปรับช่วงล่างให้มันดู firm ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดตกแต่งนะครับ น่าจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัว Cross ในรุ่นปัจจุบันนะครับ น่าจะเป็นแบบนู้นนะฮะ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ครับ จะต่างกันนะครับ พวกกันจังหน้า พวกชุดแต่งด้านล่าง อะไรพวกนี้ครับ มีโปรโมชั่นเหมือนกันครับ แถมประกันภัยครับ ช่วยผ่อน สิบ เดือนอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะ อันนี้จะเป็นรุ่นปกตินะครับ ขยับมาตัวที่เป็น Toyota Yaris Ativ นะครับ ตัวนี้จะเป็น รุ่น Modellista ชุดแต่งดีกว่า จะเรียกว่ารุ่นนะครับ เป็นชุดแต่ง Modellista ครับ ราคาพื้นฐานรถจะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ แต่ว่าชุดแต่งมีอะไรบ้างอ่ะมาอ่านเลยอ่ะ มีสเกิร์ตกันชนหน้านะครับ มีสเกิร์ตข้างนะครับ มีสเกิร์ตหลังนะครับ ล้ออลอย สิบเจ็ด นิ้วใหม่นะครับ สปอยเลอร์หลังครับ แล้วก็สัญลักษณ์ Modellista ท้ายรถครับ เพิ่มอีก สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาท จากรุ่นมาตรฐานที่เป็นราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ จะใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ ให้กำลังสูงสุดไว้ที่ เก้าสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ นิวตันเมตรครับ เป็นรถในกลุ่ม Eco Car นะครับ นี่ก็จะมีชุดแต่ง Modellista ใหม่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ล้อแม็กซ์ใหม่ลายใหม่นะครับ มีสเกิร์ตด้านข้างนี้ เนี่ยเพิ่มเข้ามานะครับ แหม รถหนักขึ้นนะฮะ ต้องบอกก่อนว่ารถมันหนักขึ้นนะ อ่านี่มี ducktail ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ชุด Modellista มีตา Modellista ตรงนี้นะครับ มีกันชน ชายด้านหลัง อ่า นี่มีลักษณะเหมือน diffuser นะ นี่อีก สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ก็บวกเข้าไป ชุดแต่ง Modellista เนี่ยบวกเข้าไปรวมกับตัวค่างวดรถได้นะครับ เป็น eco car ที่ใส่ดิสเบรกหลังมาให้ด้วยนะครับ อ่า อันนั้นเป็นรุ่นมาตรฐานนะ ไม่ได้มีชุดแต่ง Modellista ครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่เหมือนกันนะฮะ โปรโมชั่นเพียบครับ ขยับมาตรงนี้ อ่า นี่เลยเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานครับ นั่นคือ Toyota Yaris Cross นั่นเองครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ อีกรุ่นนะครับที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรไฮบริดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Modellista ชุดแต่ง Modellista นะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามาครับ พวกชายด้านหน้านะครับ มีชุดแต่งตรงไฟนะฮะ มี สเกิร์ตด้านข้างนี่ครับ ก็จะเป็นชุดแต่ง Modellista กันนะฮะ นี่สปอยเลอร์ด้านหลังนะ ก็จะมีให้ โอ้ ของเขาเยอะนะครับ ประตูเนี่ยไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะ เป็นประตูธรรมดาก็จริงครับ แต่ดูเก็บของสิครับ นี่กระเป๋าเดินทางนะ ใหญ่ๆนะฮะ ใหญ่ๆหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้ย่อมๆ อันนี้เอาแบบ carry on ได้นะ <laughs> เพิ่มตัวคีย์บอร์ดไปอีกอันนะ ยังใส่ได้เลยอะปิดนะอ่าเห็นไหมอย่าหาว่ารถเขาเล็กนะครับ นี่คันหนึ่งนี่ใหญ่เหมือนกันนะนั่งสบายด้วยนะครับแปดแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทครับ หมุนมากับรุ่นนี้อีกคันหนึ่งนะฮะ ก็เหมือนกันครับ เป็นรุ่นเดียวกันก็คือตัว Toyota Yaris Cross นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่ชุดแต่ง Modellista แล้ว จะเป็นชุดแต่งปกตินะ นี่มีกล้องหลังให้นะนี่เป็นชุดมาตรฐานเขานะ ต้องบอกก่อนเลยนะ ชุดมาตรฐานครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้ประหยัดด้วยนะ บอกให้เลยเพราะประหยัดจริงๆนะครับ ส่วนตัว Toyota Hilux Revo Rocco นะครับ นี่ก็ยังอยู่นะ โปรโมชั่นมากมาย ดูกันไปหลายรอบแล้ว ดูกันจนเบื่อแล้วครับเครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ยังไม่ได้ใช้เครื่องยนต์เดียวกับตัวที่เป็นอ่า Fortuner นะ เออ แต่งวดนี้ผมยังไม่เห็น Fortuner นะ ไม่แน่ใจว่าไปจอดตรงไหนนะ อ่า อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เราดูกันไปหลายรอบแล้ว คันนี้ราคาเท่าไหร่ ดูนิดนึงนะ ล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะ อุตส่าห์มีเศษห้าร้อยนะ ข้างในหรูหราอย่างกับรถเก๋งเลย นี่เห็นไหมนะครับ แล้วก็แรงนะ ผมบอกเลย แรงมาก แล้วก็ช่วงล่างดีครับ Super Flex Suspension ตัวนี้เนี่ย ดีเลยนะฮะ ดีเลยใช้ได้เลยนะฮะ อ่า มี sport bar ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ อ่า นี่เป็นรอบๆบูธนะ โปรโมชั่นเขาเยอะนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ผมคงอธิบายได้ไม่หมด ข้างหลังนี้เขามี merchandise นะครับ อีกหลายอย่างนะ พวก accessory นะครับ ชุด Modellista นะครับ ชุด จี อาร์ Sport ครับ แล้วก็ยังมีรถที่เป็นตัว Hilux Champ นะครับ เอามาจอดด้วยครับ เป็นชุดดัดแปลงนะ รอบนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห อลังการมากๆครับ บูธของ Toyota ในปีนี้ฮะ นี่จะเห็นว่าคันนู้นนะครับ เป็นตัวจะเรียกว่า food truck ก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันสามารถแบ่งสองข้างได้ด้วยนะ ผมพาไปดูนะ สองข้างไหมที่นี้หมายถึงว่าหนึ่งคันครับ เขาจะเอาตัวที่เป็น long wheelbase นะครับ มาทำการดัดแปลงนะครับ ให้จากรถหนึ่งคันครับ แทนที่จะเป็น food truck ได้อย่างเดียวนะ ด้านซ้ายนะครับ ที่เราจะเห็นนะครับ จะเป็นช่องสำหรับ อ่า เป็นสามีนะ มาขายเครปนะ ภรรยานะครับ มาขายเสื้อผ้า แบบนี้ได้เลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัวกระบะใหญ่มาก ใหญ่ คือใหญ่มากครับ กระบะใหญ่มากจนสามารถแบ่งเป็นสองร้านได้นะครับ ตัว long wheelbase นะครับ อ่า จะบอกว่าตัวนี้เป็นอุปกรณ์ผู้เรียกว่ามาตรฐานทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราเห็นตรงนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน แต่เป็นข้างหลังที่นี้เท่านั้นนะครับ ที่ไม่ใช่อุปกรณ์มาตรฐานครับ ตัวนี้จะใช้ตัวฐานล้อยาวนะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร มาเป็นตัวเบสนะครับ ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไม่รวมตัวชุดแต่งที่เป็นดัดแปลงตัวนี้นะครับ เพิ่มไปอีกต่างหากนะ วันนี้ไม่ได้เปิดประตูให้นะ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ดูภาพกว้างๆครับ รายละเอียดครับ ผมมีในคลิปหลักนะ ตัวนั้นอีกอันหนึ่งครับ ร้านนี้ขายเคฟ ร้านนู้นขายเสื้อผ้านะ อ่ะ น่าจะหมดแล้วนะ แล้วก็จะมีพวกที่ปรึกษาการขายเยอะแยะมากมายครับ ใครสนใจครับ แวะมาได้ครับที่บูธของ Toyota นะครับ ภายในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครับ ที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับ มาได้ครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นครับ ข้อเสนอเยอะแยะมากมาย ลองสอบถามได้ดูที่บูธ Toyota เลยครับ